พอแล้วใช่ไหมพอแล้วก็กลับ
ซื้อของพอแล้วกลับบ้าน
นี่นี่ทายอันนี้นี่นี่เนี่ยของหน้านี่แม่แม่ถ่ายถ่าย
เออใช่ ซื้อของ ซื้อของเสร็จแล้วก็กินอิ่มแล้วแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านกันจ้ะพี่น้องจ้า
ผลไม้คนละ
ก่อนกลับก็ขอจักภาพนะพี่น้องเนาะ ขอจักภาพในตอนนี้ขอวิวสวยๆจักอันคือว่าแบบนี้เนาะ น้ำพุ ไปพี่น้องไป คุณนะ แท็กซี่ก็ยืนจอดกัน ยืนจอดรอลูกค้าพี่น้อง เขาพยางกัน ยางบ่ทันพี่น้องเอ้ยยางบ่ทันเขา เอาลิฟต์ก็มีพี่น้องจ้ะ อืม พาไปย่างไปลานจอดรถพี่น้อง
ลงไปถามไหม น่า ไม่
โอ้ ร้านนี้ก็น่าทานนะกุ้ง ร้านนี้ก็
แม่กินเป็นเป็ดเป็นบ่
เป็นเป็ดก็กินได้
ชีอีทอะ
เป็นยังล่ะ พ่อใหญ่เราไปกินติเป็ดนะ
กินพวกกูมากินเป็ดอันนั้น
เอากุ้งอ่ะที่สร้างมาเนี่ยที่ไปเฮาก็กินเป็ดกันอยู่เนี่ย ร้านแถบนี้คนไม่ ร้านแถบนี้คนไม่ค่อยเยอะกุ้ง ไปไปพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะ บางแน่ร้าน ร้านจอดรถ โอ้เช้ามาบ่คันละเต็มอยู่ สวยมาเต็มหมดแล้ว ว่าแม่นสวยนะพี่น้องบ่าย บ่ายแล้วบ่ายแล้วไปกลับบ้านอิ่มแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะเขาย่างก็บ่ท่า เขาเจ้าย่างบ่ท่าแม่หมูเลย ทั้งลูกสาวทั้งลูกเขยทั้งพ่อเฒ่าพี่น้องเอ๋ย ย่างมาหาลานจอดรถพี่น้อง หม้องรถจอดเนาะ ก็เก็บภาพสวยๆไปฝากพี่น้องอีกแหละ แต่มันวิวเขาเจ้าดีนะพี่น้องปลอดโปร่งเนาะ พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันหน้าคลิปใหม่จ้ะ